เหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีค่ะจัดพิธีมอบรางวัลที่หนึ่งนะคะให้กับผู้โชคดีถูกรางวัลสลากกาชาดการกุศลจังหวัดลพบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีค่ะนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนางสุวจีสิริปัญโยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลให้กับผู้ถูกสลากกาชาดการกุศลจังหวัดลพบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีปลัดจังหวัดลพบุรีและคณะกรรมการเหล่ากาชาดร่วมเป็นสักขีพยานในการส่งมอบรางวัลในครั้งนี้ค่ะสำหรับผู้ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะคะได้รถยนต์ Toyota Yaris Cross เอส อี วี Premium จำนวนหนึ่งคันได้แก่นายสายชนเกิดแก่นที่ตำบลบ้านชีอำเภอบ้านหมี่นะคะและรางวัลที่สองค่ะจำนวนสี่รางวัลได้แก่นางสาวเจนเจราบุญเลิศอยู่ที่ตำบลเชียงงาอำเภอบ้านหมี่นางไพบูลย์ผู้ประเสริฐตำบลกกโกอำเภอเมืองลพบุรีนางสาวณัฐชาจันสุขตำบลหลุมข้าวอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีส่วนอีกหนึ่งรางวัลนะคะยังไม่มีผู้แจ้งเข้ามารับค่ะทั้งนี้นะคะสามารถตรวจผลรางวัลสลากกาชาดได้ที่เว็บไซต์ของจังหวัดลพบุรี ดับเบิลยู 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 ดอท ลพบุรี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะเว็บไซต์บริหารกิจการเหล่ากาชาดทาง Facebook จังหวัดลพบุรีลพบุรีบ้านเรา Our House Our ลพบุรี Facebook ของเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี Facebook ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีและสามารถตรวจเช็คผลรางวัลได้ที่ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอนะคะสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 เจ็ด ค่ะซึ่งสามารถรับรางวัลได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะโดยนำสลากกาชาดฉบับจริงพร้อมด้วยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนมาขอรับรางวัลตามวันและเวลาดังกล่าวค่ะ